ขนมไทยโบราณ ขนมบุหลันดั้นเมฆเสร็จพร้อมเสิร์ฟ ไปดูวิธีทำตามสไตล์พี่อ๋อยกันเลยค่ะ
วันนี้พี่อ๋อยจะพาทุกคนทำขนมบุหลันดั้นเมฆนะคะ ส่วนผสมตามนี้เลยไปลงมือทำด้วยกันเลยจ้าทำกันเลย อันดับแรกใส่น้ำลงไปหนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร นะคะ ต้มน้ำให้เดือด จากนั้นใส่เกลือใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ เบาเตาลงนะคะ แล้วก็ต้มจนน้ำตาลทรายละลายค่ะ ต้มจนน้ำสีเข้มอย่างนี้นะคะ จากนั้นปิดเตาเลยค่ะ นำมากรองเลยค่ะ จากนั้นพักอุ่นๆก่อนไปร่อนแป้งค่ะ แป้งข้าวเจ้า แป้งมัน แป้งเท้ายายม่อมคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ จากนั้นบีบมะนาวลงไปค่ะ จากสีเข้มๆอย่างนี้นะคะ บีบมะนาวลงไปเลย นี่ก็จะเปลี่ยนเป็นสีอย่างนี้แล้ว ผสมกับแป้งเลยค่ะ เราผสมแป้งกันเลย ค่อยๆใส่น้ำลงไปนะคะ ค่อยๆผสมไปนะคะเราก็จะได้น้ำแป้งบุหลันแล้วค่ะ พักไว้สี่สิบนาทีนะคะทุกคน ไปผสมไข่เลยค่ะ ใช้ไข่สามฟองนะคะ ตายลงไปค่ะ น้ำตาลปี๊บ เกลือกะทิ จากนั้นก็ใส่ใบเตยลงไปค่ะ แล้วก็ขยำ จากนั้นกรองเลยค่ะ เราได้สังขยาไข่กับแป้งบุหลันเรียบร้อยแล้ว พักแป้งให้ครบเวลาก่อนนะคะ อันนี้ครบเวลาแล้วค่ะ เรามาเตรียมนึ่งไปไว้นะคะ นึ่งสิบนาทีค่ะให้ถ้วยร้อนก่อนแล้วค่อยใส่แป้งนะคะ ได้แล้วค่ะ เรามาเติมแป้งกันเลย นี่นะคะ แป้งคนก่อนนะคะ คนให้เรียบร้อยก่อน จากนั้นก็ตักแป้งใส่ให้เต็มถ้วยเลยค่ะ เอาให้เต็มเลยนะ ครึ่งสูตรไม่รู้จะได้เท่าไหร่นะคะ ลองดูปิดฝาเลยค่ะ เราจะนึ่งไฟแรงสุดนะคะห้านาทีนะคะทุกคน นี่นึ่งห้านาทีค่ะ เดี๋ยวไปดูกัน มาแล้วจ้า ไปดูกันเลย นี่ขนมข้าวบุ๋มตรงกลางแล้วนะคะทุกคน จากนั้นเรามาใส่กันเลยค่ะ เป็นไข่สังขยา ใส่ไปตรงกลางเลยปิดฝาเลยค่ะ แล้วก็นึ่งไฟอ่อนประมาณแปดนาทีนะคะ แปดนาทีไปเจอกันค่ะ ครบเวลาแล้วไปดูกันค่ะทุกคน พิบโอ้โห <laughs> ไข่เต็มเลยค่ะ เดี๋ยวขอแก้ไขไข่ตรงนี้ก่อนนะ มันล้นพี่อ๋อยใส่เยอะไปค่ะ เป็นยังไงบ้างคะทุกคน บุหลันดั้นเมฆของพี่อ๋อย มาทานด้วยกันค่ะ น่าจะหวานอร่อยมากๆเลย
ขอบคุณทุกการรับชมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ